อันนี้สัตว์เลี้ยงของเรานะทุกคน เลี้ยงแบบปล่อยนะคะ เขาอยากมาเขาก็มานะ เขาอยากไปเขาก็ไป เห็นไหม ทำสวนธรรมชาตินี่มันได้เห็นอะไร แมลงต่างๆเยอะแยะเลย ผีเสื้ออย่างนี้ ผึ้งอย่างนี้นะคะ ตอมเกสรดอกไม้เลย เอา นี่ นะคะ ฮัลโหล วันนี้มาเยี่ยมถึงสวนเลยเนาะ เมียว มาหาอะไรที่สวนเขา ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบถ่ายเหรอ ชิลี เป็นอะไร เป็นอะไร นี่แก ไม่ชอบ ไม่ชอบนะคะ ต้นกล้าของเรา รอวันฝนตกนะคะ จะเอาออกไปปลูก ตุ้งฮ่องเต้อัปเดตนะคะ เขาตั้งขึ้นแล้วนะคะ เขาติดแล้ว ตุ้งฮ่องเต้ อันนี้เป็นไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับเราก็มี ปลูกประดับ ปลูกไว้ดู ไม้มงคล ชื่อต้นนำโชค หรือว่าต้นโชคดี อันนี้ก็เป็นสีเขียวก็มีนะคะ เขาทนหนาวไม่ได้ มันก็เลยไม่สวย เขายังไม่ฟื้นเลย ของเรานะคะ มันออกดอกแล้ว แต่ว่าเราจะย้ายอันไปอยู่เป็นแถวนะคะ มันขึ้นตามไหลนะคะ อันนี้ไปเต็มเลย หลังจากถอนหญ้าเสร็จแล้ว จะทำการขุดนะคะ จะทำการย้ายต้นสตรอเบอรี่นี้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เราจะเอาไว้ปลูกมันฝรั่ง แล้วก็ถั่ว เขาออกดอกแล้ว ย้ายไม่ทัน ก็ลองดูว่าย้ายไปนู่นแล้ว ดอกเขาจะร่วงหรือเปล่านะคะ รอให้หายหนาวมันก็ไม่หายสักทีนะคะ เราก็ต้องออกมาทำงานหนาวๆแบบนี้เลย ใส่เสื้อหนาๆ ชุดอาจจะไม่สวยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ต้องเปื้อนดินอะไรด้วย ก็ต้องใส่เสื้อเฉพาะสำหรับซักด้วยนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องเอาเสื้อสวยๆมาเปื้อนดิน นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูใหม่ว่าเขาจะเป็นยังไง ฝั่งนี้เราก็ถอนหญ้าออกแล้วนะคะ เราจะเตรียมปลูกมันฝรั่งเหมือนกัน ทีนี้หญ้าเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราจะตากแดดให้แห้ง เอาไว้ทำปุ๋ยหมัก เอาไว้คลุมดินด้วย ถั่วลันเตาแล้วก็ค่อยๆเจริญเติบโตแล้วนะคะ ที่ปลูกไว้ข้างริมรั้วแล้วก็ตรงสวนราสเบอร์รี่ปลูกผสมผสานอยู่ข้างในนี้ก็มีนะคะ สวนราสเบอร์รี่แล้วก็มีทั้งสตรอเบอรี่ปลูกผสมไปด้วย
ตรงนี้
มีทั้งสตรอเบอรี่
ก็มี สตรอเบอรี่นำนะคะ
ถั่วลันเตาแล้วก็ราสเบอร์รี่
สตรอเบอรี่ด้วย สตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่ มันกำลังขึ้นนะคะ มันกำลังขึ้น แรงมาก
วันนี้ลมแรงมากๆ ราสเบอร์รี่แล้วก็ออกดอกแล้ว
ข้างบนนู้นเห็นไหมคะภูเขามันน้ำแข็ง ลมมามันก็เลยหนาวนะคะ หนาว ลมมันก็เลยเย็น